สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ 22 เนาะ
ครับผม
ค่ะธันวาคม 66ใกล้มือแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อากาศก็หนาวใกล้มือสิเลขออกแล้วหนาวจากมือเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศค่ะ หนาว ลมพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับลมแห้งพร้อม
ค่ะ โอ้ยลมเป็นตาหน่ายเนาะเจ้า
ครับ
ค่ะเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง FC อยู่ทุกสารทิศค่ะ
ครับทุกภาค
ทุกภาคค่ะ ขึ้นเหนือลงใต้เนาะค่ะอากาศเป็นจังไดค่ะพี่ประกายเพิ่นอยู่ใต้เพิ่นก็ว่าฝนตก
ครับ ฝนตกเสมอเลยครับผม
ฝนตกทุกมื้อ เอ้ามานี่กันนะ
ว่า
โอ้มันมืดมาทางนี้
มียัง
โอ้แฮงมืดคักบาดนี้
มียังจะถาม
มันมืดเนาะเฒ่ามาพี่เฒ่า มีอาจจะแกล้ง
ครับ
FC เพิ่นถามน้ำเชี่ยมาว่า น้ำเชี่ยเป็นหยังคือบ่ซื้อครีมให้เก่ามาเชียท่าเนี่ย
หน้าเป็นยังครับผม
เอ้า
ปกติอยู่ดีพี่น้อง
<laughs> จักสิว่าถามว่าหยังหนาเป็นหยัง
ฮะ
<laughs> นาน
บอกคือเหตุท่าครีมครับผม
น้ำเชี่ยซื้อครีมอันใดดีซื้อมาให้เพิ่นแต่ว่าน้ำเชี่ยอยากให้ FC ทักเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นยังค่อยตื่นตัวเพิ่นยังค่อยสิทาครีม หน้าเป็นหยังเพิ่นก็สิว่าหน้าดำเมียก็หน้าเข้าฟ้าผัวก็หน้าดำสมกันตะนายเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยนานเด้อ ตามธรรมศาสตร์ที่แบบ ครับ
ค่ะซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรจังซี่ค่ะท่านผู้ชม ซื้อมีแต่ตัวดีๆงามๆพร้อมถ้าพูดถึงเนาะ
ครับ
ค่ะ ผัวได้เมียก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะซื้อให้กำลัง เป็นอิหยังก็เท่า
เป็น
กำไร
อ่า
ชีวิตเนาะค่ะ
เนี่ย
บ่แม่นว่าซื้อให้แต่เมีย เพิ่นบ่ใส่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ จั่งใดล่ะครีมน้ำเชี่ยก็ซื้อให้ก็บ่ทา บางเที่ยจะได้ด่ากันพู้นน่ะท่านผู้ชมทาครีมแหน่ทาผิวแหน่พร้อมค่ะ <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใด FC เพิ่นคอมเมนต์เนาะเพิ่นบอกว่าน้ำเชี่ยเอ้ยซื้อครีมให้เก่ามาเชียทา <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะที่เพิ่น เป็นห่วงเนาะค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ย FC ของน้ำเชี่ยเพิ่นส่งมาให้ค่ะ เลขล่างของแท้ว่าซั่นเด้ค่ะท่านผู้ชม เลขล่างของแท้น้ำเชี่ยหัวก็เห็นน้ำเพิ่นมางวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยว่าลงได้บ่ลงได้แต่ละช่องเพิ่นก็ลงแล้วค่ะ เลขล่างมี2คู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเข้ามา2งวดแล้ว91กับ85 นี่งวดที่3ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยเห็นเพิ่นส่งมาให้เนาะ
ครับผม
ขอบพระคุณข้อมูลแล้วก็ขอบคุณ ตัวเลขค่ะที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณข้อมูลตัวเลขเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นของอาจารย์ใดน้ำเชี่ยกับกองมาเชียก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เพิ่นมาแบ่งปันเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่น ส่งให้เพิ่นอยากให้ได้คือเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะมีอยู่ทุกที่ล่ะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ คือจังมาเร็วตอนนี้น้ำเชี่ยได้2มาแล้ว
สองมาแล้ววะ
2มา มาแรกของน้ำเชี่ยก็772มาตัวที่2น้ำเชี่ยได้009ที่ลงหมู่บ้านใน 09ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกเลขเจนะคะท่านผู้ชมเลขเจ สั่งล็อกนะ
อ่า
ค่ะ
สั่งไม่ให้ออก
น้ำเสีย ได้มาแต่หมู่บ้านพุ่นค่ะท่านผู้ชมหมู่บ้านยามมื้อเช้าค่ะ
ครับ
ค่ะหมู่บ้านยามมื้อเช้าแต่ว่าก็เคยเห็นอยู่ที่ FC เพิ่นเว้าให้ฟัง ก็บ่ออกคือจังเจเพิ่นอยู่ว่าอยู่เด้
แม่นสุดยอดด้วยกัน
ค่ะเคยได้เห็นมาอยู่ ค่ะ เพิ่นว่า แต่ว่า ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
แม่น
ค่ะ พี่น้องก็เอาโลดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเชี่ยก็เอามาให้เบิ่งอยู่เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งใบจริง ค่ะ คืนนี้เจอกันก่อนนอนเช่นเคย3ตัวเด้อบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม3ตัว มื้อนี้มีแต่เลขล่าง พอสำเนียงก็ไปแล้วปล่อยไปแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็คลิป2ก็ยังมาเป็นเลขล่างของแท้ ค่ะจักอันใดแท้อันใดปลอมเนาะ
ครับ
ค่ะคืนนี้เป็นเลขบน3ตัวตรงเลขหาบเลขเบิ้ล แล้วก็3ตัวตรงไม่เบิ้ล
ครับแม่น
เนาะ ของแอดยืนน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยคัดมาแล้วคืนนี้ก่อนนอนมาเบิ้งแล้วก็วิเคราะห์ไปน้ำกันค่ะยามมื้อคืนเบิ้งแล้วก็เงียบๆคือจัง FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าเนาะเพิ่นจะได้
ครับ
วิเคราะห์ไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะเมื่อกี้แอดยืนเพิ่นเข้าที่เลขหาบ757ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขมาเร็วเบิ่งมาเร็วก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยลง772พร้อมกับที่ว่ามื้อนั้นเพิ่นลง42เนาะ
ครับ
น้ำเชี่ยเพิ่นได้ใบนี้มา
<laughs>
บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ใบนี้นี่เต็มเลยดิบัดนี้
ครับ
ค่ะใบนี้เต็ม นี่ค่ะท่านผู้ชม หมู่บ้านน้ำเชี่ยลงนี่เด้อค่ะหมู่บ้านน้ำเชี่ยลง
ฉบับจริง
ฉบับจริงแต่ว่าได้เขียนจังซี่หมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ได้มา2มาแล้วค่ะท่านผู้ชม2มาแล้วเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็บ่รู้ว่าใบได้จริงใบได้ปลอมค่ะก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่งจะมาลงให้ ค่ะ นี่แหละค่ะเลขตามกระแสเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่า42น้ำเชี่ยก็ได้แต่ว่าบ่ได้ลงค่ะ นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเลขมันเป็นลางที่น้ำเชี่ยเพิ่นว่า
ส่วนมากเป็นลาง
แม่นค่ะก็เขียนไว้ซื่อค่ะ <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งให้มาสดๆร้อนๆค่ะ เลขล่าง ล่างของแท้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็จังใดบุค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เอาส้นกันอยู่ตัวนี้
ชนกันนี่แม่
โอ้ส้นกับมาเร็ว
ค่ะ เดี๋ยวสิเอาฉบับจริงขึ้นให้เบิ่งนำค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
ครับ ครับลงไปแล้ว
นี่ อันนี้น้ำเชี่ยก็ลงแล้วอันนี้ลงคู่กันกับแม่มะลิพี่น้องก็เห็นแล้วน้ำเชี่ยบ่ได้เขียนอันนี้เอาฉบับจริงให้เบิ่งค่ะ ชนกันค่ะท่านผู้ชม นี่ละค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขล่างของแท้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ นี่ละค่ะนำมาฝากพี่น้องทุนหน่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขเจ๊ใหญ่สั่งไม่ให้ออกว่าสั้นค่ะ นี่ล่ะค่ะ น้ำเชี่ยก็มีฉบับจริงเด้อค่ะ ก็เคยได้ยินอยู่ค่ะ 4224 4554 4774ค่ะไปกลับบนล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนั้นน้ำเชี่ยได้ยินว่าศูนย์เนาะก็แม่นอีหลี ค่ะ
ศูนย์ดับเอาศูนย์ไม่ให้ออก
ศูนย์ไม่ให้เกิด
เอ้าติดมาเร็วดินี่
ติดมาเร็วตัวใด
42
โอ้ของเฮาบ่มี <laughs>
อ๋อได้ยินว่า <laughs>
ของเฮาบ่มีรอด
รอด
ของ
แต่ว่าเห็นมีฉบับหนึ่งเด้อมาเร็วเด้อ42นี่
อันเฮาเห็นอยู่อันของเฮาก็มีแต่ว่าเฮาบ่ได้ลง
แม่น
ค่ะ
โอ้เป็นจังไดเนาะบาดนี้
อ้าว42น้ำเชี่ยรอด
เอา
มาเร็วเด้อโอ้ยลมแห้งขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งครับพี่น้องโอ้ครับ ขอโทษขออภัยอีหลีครับผม
ค่ะ เอาคันพี่น้องมักเก่าเด้อนี่พี่น้องมักเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะพี่น้องมักก็เอาค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
เดี๋ยว นี่ครับผม
นี่ค่ะ
เจ๊ใหญ่สั่งไม่ให้ออกครับผม เป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้อง มักกะเอาไว้คือเก่าคือกัน
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เลขล่างเด้อค่ะนี่เลขล่างค่ะ
อันนี้ออกได้ครับผม
ค่ะ เลขล่าง ผันไปติดกับอันนี้เนาะเถาะนี่
ติดกับมาเร็วที่น้ำเชี่ยลง
ค่ะ ค่ะ
ลมแห้ง เอาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ หรือว่า สองคู่นี่ บ่แน่นอนเนาะอาจจะไปบนเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่า42ดังมากอาจจะเป็น52จังซี่แหม ความคิดของน้ำเชี่ยนะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ลดแต้มเพิ่มแต้มไปจังซี่นะค่ะ โอ้ยล่มขอโทษค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ นำตัวเลขมาฝากพี่น้อง ข้างขามันแม่นข้างขามันแม่นเนาะค่ะ คืนนี้เด้อพี่น้อง FC อย่าเผลออย่าพลาดอย่าพึ่งนอนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะมาวิเคราะห์เบิ่งนำกัน ตัวเลขของแอดยืนเพิ่นจะมี 30 หาง 30 ชุด เลข 3 ตัวตรง 3 ตัวโตดค่ะท่านผู้ชม เลขเบิ้ลเลขหาบค่ะ งวดว่างหันนี้น้ำเชียกะเฮ็ดเบิ่งกับเก่ามาเชีย ถ้าว่าหาของแม่อ้อยมาจังสี่ค่ะ น้ำเชียเอาไปดึงออกมาได้3คู่ค่ะ757ค่ะ ถ้าสมมุติว่างวดนี้ถ้ามันหาบมันเบิ่นก็ได้บ่หลายได้ทอเก่าบางเที่ยก็ได้2คู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คืนนี้พี่น้องมาเบิ่งนำกันกับน้ำเชียเด้อค่ะ แนวทางหามากับเพื่อเป็น แนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะออกตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะหลุดทั้ง เลขดับน้ำเชี่ยก็ลงไป หลายแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมพอสำเนียงพี่ประกายอาจารย์ผู้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยังรอแม่ละเอียดอยู่ถามไปแล้ว เพิ่นก็บอกว่ายังบ่ทันได้ได้ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ทันได้ว่างค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดงานแนวก็ จะหยุดปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เข้าใจอยู่ค่ะสำหรับคลิปนี้คืนนี้เจอกันสวัสดีค่ะ